กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมโหหนึ่งนะครับผมวันนี้มาคลิปคุยก่อนเกมนะครับทีมชาติไทยพบกับโอมานในศึกเอเชียนคัพนะครับก็ เมนยูเนี่ยอาทิตย์นี้พักนะครับไม่มีเตะเลยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็มาโฟกัสกันที่ทีมชาติไทยนะครับทีมชาติที่เรารักกันนะครับผมแล้วก็ เกมแรกนะครับเออผมขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าเกมแรกที่ไทยเจอคีร์กิสเนี่ยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนาะผมทำ คุยก่อนเกมไปเป็นโพสต์แต่ว่าไม่ได้ทำหลังเกมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึงเนาะคือ นัดแรกเนี่ยนะครับที่ไทยเจอคีร์กิสก็ ผมว่าน่าพอใจเลยนะนะครับคือ ในการเล่นน่ะนะครับมันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นคือยังแบบว่า มีช็อตผิดพลาดทั้งในเกมรับนะครับมีเหวอในเกมรุกก็มีไม่คมในการถ่ายบอลจ่ายบอลนะครับเล่นกันก็ยังมีจ่ายพลาดจ่ายเสียแต่ว่าโดยรวมเนี่ยในการเล่นน่ะก็ใช้ได้นะครับคือไม่ได้เป็นรองคีร์กิสอะนะครับในการเล่นเนาะแล้วสกอร์ออกมา สองศูนย์ ก็ออกมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นน่าพอใจเลยเนาะนะสำหรับทีมชาติไทยในการเออในนัดแรกแล้วแบบทำได้ดีขนาดเนี้ยนะครับเออเราก็ถือว่าดีเลยส่วนนัดเนี้ยมาเจอโอมานนะครับก็ โอมานอ่ะดีกว่าคีร์กิสในเรื่องของ FIFA Ranking เนาะแล้วก็ถ้าเราดูฟาวโอมานเนี่ยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยที่แพ้ซาอุใช่ไหมแต่ก็แพ้แค่แบบ สองหนึ่ง แล้วซาอุต้องมาได้ประตูนาทีท้ายๆเลยด้วยก็คือสู้ได้ค่อนข้างดีนะสำหรับโอมานเนาะแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะมาแพ้ซาอุเนี่ยก็ friendly ชนะ ยู เอ อี ด้วย นะครับแล้วก็แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่จะมา friendly ชนะ ยู เอ อี ก็แพ้คีร์กิสไปเนาะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแบบอ่าโอมานอ่ะดีกว่าคีร์กิสแหละแต่ว่า ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ผมว่าถ้าทีมชาติไทยชนะคีร์กิสได้ก็คงชนะโอมานได้เหมือนกัน เนาะนะครับผมว่าผมว่าไม่ยากขนาดนั้นเนาะมันก็ยากขึ้นแต่ว่า น่าจะน่าจะชนะได้อยู่นะถ้าไทยทำดีเหมือนนัดแรกเนาะนะครับแล้วก็เออนะครับถ้าทำดีถ้าทำดีเหมือนนัดแรกผมว่าชนะได้ เนาะ ตัวนักเตะก็ใช้ชุดเดิมแหละผมว่าดีแล้วนะครับแต่อาจจะต้องเปลี่ยนตรงพีระดลนิดนึงเนาะนะพีระดลเหมือนเจ็บไปใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดก็เหมือนหายแล้วนะครับแต่ผมว่าพีระดล คือเอาคนอื่นลงแทนพีระดลยังดีกว่านะพีระดลเขาเป็นตัวสำรองดีกว่านะครับผมคิดว่า มีสองตัวเลือกเนาะไม่สารัตก็ ทางด้านของกฤษดา นะครับถ้าสารัตก็จะชัวร์กว่าแหละเพราะว่าเออเขาแบบว่า ตึงแล้วนะครับแต่ก็เราก็จะเป็นแนว box to box มากกว่าถ้าเป็นกฤษดาก็จะเป็นแนวรับมากกว่านะครับเราก็เลือกเอาแล้วกันเนาะครับสำหรับอิชิอิเนาะว่าจะเอาใครนะครับหรือว่าจะเป็นคนอื่นๆเลยเนาะก็ ดูอีกทีนะแต่วีระเทพเนี่ยต้องลงแน่ๆนะวีระเทพนี่โหดนะครับเออต้องลง แน่ๆแหละนะครับตัวรุกก็ชุดเดิมก็ได้นะนะครับบดินทร์ก็ก็ดีนะครับใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสุภโชคในตำแหน่ง playmaker ก็เล่นได้นะครับสุพนัทก็ก็เล่นได้อยู่แล้วปีกขวาสุภชัยก็ยิงสองลูกใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าดีนะครับทีมชาติไทยนักเตะชุดนี้เนาะแล้วก็ถ้าเล่นด้วยความมั่นใจก็น่าจะชนะโอมานได้ นะครับ ซึ่ง นัดนี้สำคัญเนาะเพราะว่าเอาจริงทีมชาติไทยเสมอในนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเข้ารอบก็สูงแล้วเนาะนะครับเพราะว่า เอเชียนคัพเนี่ยเขาจะมีอันดับสามที่ดีที่สุดสี่จากหกกลุ่มนะครับ สี่จากหกกลุ่มเนี่ยอันดับสามที่ดีที่สุดเนาะแล้ว จะได้เข้ารอบนะซึ่ง ถ้าเราดูอันดับสามของกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะมีทาจิกิสถานนะครับหนึ่งแต้มซีเรียหนึ่งแต้ม ปาเลสไตน์หนึ่งแต้มนะครับ อินโดสามแต้ม บาเรนสามนะครับ แล้วก็โอมานของกลุ่มเราเนี่ย ก็ศูนย์คือแบบว่าถ้าเราเสมอได้มันจะมีสี่ซึ่ง โอกาสเข้ารอบก็ ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราเสมอได้ โอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าชนะก็จะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ชนะดีกว่าเนาะ แล้วการเป็นอันดับที่สองเนี่ยกับอันดับที่สามที่เข้ารอบไปเนี่ยต่างกันเยอะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นอันดับสามมันจะไปเจอแชมป์กลุ่มนะครับ เนาะซึ่งถ้าแชมป์กลุ่มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจับแบบนี้หรือเปล่านะว่า A เจอ B C เจอ D E เจอ F หรือเปล่า นะครับแต่ว่าก็ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นอันดับสามเราจะไปเจอแชมป์กลุ่ม E ซึ่ง ตอนเนี้ยจอร์แดนเป็นจ่าฝูงอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเกาหลีก็แต้มเท่ากันคือก็น่าจะเป็นเกาหลีนะครับก็เลยไปเจอเกาหลีซึ่งยากใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเป็นที่สองเนี่ยมันก็จะไปเจอที่สองกลุ่มนั้นซึ่งมันก็เป็นจอร์แดนหรือบาเรนอะไรมันก็ง่ายกว่าเยอะนะครับใช่เพราะฉะนั้น ก็เออยังไงจบอันดับที่ดีกว่ามันก็ดีกว่าในรอบต่อไปนะครับแล้วก็ประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมาให้กำลังใจกันเนาะในคืนนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไลค์กด subscribe เป็นกดใจให้น้องติดไปกดแชร์เยอะแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่า Global Perfection บริษัทแต่ทัวร์ที่จัดอบรมสัมมนาทีมมิ่งถ้าหน้าในส่วนในเกาหลีได้ในชั่นนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ